ตาคนนี้มา
ครับ
ตาก็มาที่บ้านเราพอมาเห็นตัวเราเจอตัวเราครั้งแรกก็มองตั้งหัวจดเท้า
อืม
แล้วก็ถามเราว่าอยากเป็นตัวแทนจริงๆเหรอ
ครับ
บอกอยากเป็นจริงเขาก็ทิ้งนามบัตรไว้ให้งั้นตามไปหาตาที่ออฟฟิศ
อื
ตามตาไป
ม อืม
เอานามบัตรมาดูก็ชื่อคุณละไม้คายพุทธเป็นตอนนั้นยังขึ้นเป็นพีซุกเขาเขียนว่าพีซุกอ่า
ครับ ครับ อืม
แล้วก็พี่ก็เลยตามไปที่สีลม
ครับ
เพราะว่าพี่อยู่ที่สีลม มันมันขนาดบ้านนอกขนาดไหนเราเนี่ยไม่เคยเข้าสีลมไม่รู้จักสีลมอยู่ตรงไหน
บ้านพี่เจี๊ยบก็คืออยู่บางนา
บางนาบางนา
ครับ
ในชีวิตไม่เคยไปสีลมไม่รู้จักสีลม
สมัยก่อนการเดินทางนี้สะดวกสบายไหมฮะ
รถเมล์อย่างเดียว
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 อ่า
ขึ้นรถเมล์ไปตามพอรถเมล์ไปลงจำได้ว่าลงหน้าโรงแรมนาลายโรงแรมนาลายนะครับคราวนี้เราเอ๊ดูดูจากชื่อนามบัตรมันอยู่แถวนี้ก็ตอนนั้นมันตึก
ครับ
เอ ไอ บี
ครับ
มันอยู่ตรงไหนว่า
ครับ
ก็เลยเรียกสามล้อสามล้อขับจากโรงแรมนาลายเลี้ยวซ้ายไปถึงเลย มันไม่บอกเราว่าเดินได้ เสียไปสามสิบบาทครับ
ตัวแทนประกันชีวิตสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นกันยังไงนะพี่เขาเรียนกันยังไงเขาทำกันยังไงครับ
อ๋อ คือที่นั่นเนี่ยจะมี pattern เลยนะครับเขาจะมีขายเขาเรียกอาชีพมหัศจรรย์สิบชั่วโมงขายได้
ครับ
สิบชั่วโมงขายได้เนี่ยทุกคนคำว่าสิบชั่วโมงไม่ได้ว่าวันหนึ่งเรียนสิบชั่วโมง
อ่า
เขาจะเปิดตอนเย็นๆครั้งละสองชั่วโมงเปลี่ยนวิทยากรไปอันแรกก็ขายอาชีพอันที่สองก็เบี้ยแบบแอปอันที่สามก็คือขั้นตอนการขายอันที่สี่ตอบข้อโต้แย้งอันที่ห้าสรุปการขายเงี้ยนี่เป็นสิบชั่วโมง
ครับ ครับ อืม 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 มันมันก็เหมือนสโมสรประจำสัปดาห์
ใช่ใช่ครับแต่เรามาทุกวันตอนเย็น ทุกวันนะห้าวันติด
ครับ ครับ คนนักขายสมัยก่อนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับสโมสรขนาดไหนพี่
เออถ้ารุ่นพี่นะพี่ไม่เคยขาดไม่เคยขาดสโมสรเรามีความรู้สึกว่า
ครับ จะอยู่ที่ไหนจะติดลูกค้ายังไงต้องมาสโมสร
อ่า ทุกทุกวันพุธทุกคนจะมีจุดรวมเดียวกันศูนย์รวมเดียวกันแม้แต่ออกไปขายรายวัน
ครับ
ไปประจำวันเนี่ยทุกเย็นทุกคนจะกลับเข้ามาที่สำนักงาน
ครับ อืม
มาเจอเพื่อนมาเจอหัวหน้ามาคุยกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามีสโมสรก็เกาะกลุ่มกันเข้าสโมสร
คือเริ่มต้นก็เป็นตัวแทน full time เลยครับ
เออจริงๆแล้วตอนแรกๆพี่ยังไม่ได้เป็น full time พี่พี่เป็นพาร์ทไทม์อยู่ประมาณสามเดือน
ครับ
นะครับไอ้สามเดือนที่เราเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยแปลว่าเราเสร็จจากงานประจำเย็นเราก็เข้านะ
อืม อ๋อ เย็นเข้า
อ่า
เย็นเข้ามาที่ดึก
นอกจากเสาร์ที่เราขายหรืออะไรเราก็พยายามจะหาทางเข้าแต่ว่าถ้าถึงแม้จะเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยเย็นวันพุธน่ะเขาจะเริ่มสโมสรหกโมงเย็น
ครับ อืม ครับ
นะครับใช้ประมาณสอง สองชั่วโมงก็คือสองทุ่ม
ครับ
งั้นเราก็จะเข้าช่วงเย็นวันพุธไม่เคยขาด
จากวันแรกที่รู้ว่าประกันชีวิตมันดี จนมาถึงเคสแรกที่ขายได้นี่ใช้เวลานานไหมครับ ส่วนตัวของพี่เจี๊ยบ
ทีแรกเราคิดว่ากลุ่มลูกค้าแรกของเราน่าจะเป็นนักศึกษาที่เราติว
อ่า
ปรากฏว่า มันก็ห่างเกินไป
อืม
ก็เลยไปค่อยๆหาคนรู้จักก็ไปฝังตัวอยู่ที่ตลาดเขาเรียกตลาดอตก
อืม
ขายเคสแรกมาได้เนี่ยคือเจ้าของร้านน้ำปั่นชื่อพี่ฟุ
อืม
ก็ไปขายไอเดียเขาว่าถ้าวันนี้เขาขายน้ำปั่นลดลงไปวันละแก้วสองแก้วเนี่ยจะมีความเดือดร้อนไหมเขาบอกไม่มี
อืม
น้ำน้ำแข็งปั่นแก้วละสิบห้าบาท
ครับ
สิบบาทแล้วแต่ใช่ไหมถ้าสิบห้าบาทสองแก้วก็สามสิบบาท
ครับ ครับ ครับ
นะครับถ้าเก็บ ถ้าอีกแก้วก็ห้าสิบบาทเงี้ยสามแก้วถ้าห้าสิบบาทไม่เดือดร้อนเนี่ยเดือนละก็พันห้า
ครับ
ปีหมื่นแปดนะก็แปลว่าเราขายคนนี้ได้หมื่นแปด
อืม
เขาก็บอกไม่เดือดร้อนหรอกสามแก้วห้าสิบห้าสิบบาทหกสิบบาทเขาไม่เดือดร้อนถ้าหายไปงั้น
อืม ครับ
เหมือนกันในโครงการที่ผมนำเสนอเนี่ย
อืม
เหมือนกับพี่ขายน้ำน้ำปั่นพี่ลดลงไปวันละสามแก้ว
ครับ
ถามจริงสามแก้วพี่จนลงไหม
ไม่
ได้มาก็รวยขึ้นไหม
ไม่
แต่รู้ไหมว่ามันสร้างความมั่นคงให้พี่ยังไงเราก็อธิบาย
อืมหมายความว่าพี่เจี๊ยบจะเริ่มต้นการขายเดียจากการขายรายวันก่อน
ใช่
อ่านะครับแล้วก็ต่อยอดมา
ใช่สมัยก่อนก็อย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แล้วสมัยก่อนมันมีเทคนิคเอ่อที่ออฟฟิศเราเนี่ยนะครับจะมีเขาเรียกตู้เซฟแดงๆ
อืม
แต่ตอนตอนนั้นจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
เนื่องจากเราไม่ได้เก็บรายลูกค้ารายนี้เป็นรายปีเราเก็บรายหกเดือน
ครับ อืม
เก็บรายหกเดือนเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วก็ตู้เซฟไปมอบเขาว่าพี่หยอดไปเลยวันละห้าสิบบาทห้าสิบบาทพอครบหกเดือนเดี๋ยวเราก็ได้เงินแล้วพี่ก็ไม่ต้องเดือดร้อน
อืม อืม
เอาตู้เซฟไปหยอดแล้วก็ไปขายที
ครับ
นี่จริงๆเลยเราขายแถมตู้เซฟ
ก็ก็เป็นไอเดียการขาย
อันเป็นไอเดีย
ผมนึกภาพไม่ค่อยออกว่าสมัยก่อนเนี่ยสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวแทนประกันชีวิตเขาตื่นเช้ามาเขาทำอะไรกันพี่ที่ไม่มีโซเชียลไม่มีมือถือไม่มีอะไรแบบนี้เลย
อ่าอย่างนี้เลยเช้ามาปุ๊บเราจะเข้าออฟฟิศก่อนเข้าออฟฟิศเราจะมีการ list รายชื่อว่าวันนี้สามคนที่เราจะไปหาคือใคร
อืม
สองคนคือใคร
ครับ
ทุกคนต้องมีลูกค้าไปหาวันละหนึ่งคนหรือสองคนหรือสามคนแล้วแต่ใครขยันมากขยันน้อยกันแต่แปลกนะทุกคนไปหาเหมือนกันหมดทุกคนเหมือนกันเช้าจะมารวมกันนกบินมารวมกันเสร็จ
อืม อ่าปุ๊บที่ที่ตึก
ประมาณสักประมาณสิบ สิบโมงสิบโมงไม่เกินนี้ทุกคนจะกระจายไปแล้ว
อืม
แล้วสี่ห้าโมงเย็นจะกลับเข้ามา
ก็จะกลับมาอ่า
เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ขายได้ทุกสัปดาห์
ครับ
ไม่มี แทบทุกคนเลยที่เราอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะก็ขายได้ทุกสัปดาห์
อืม
สมัยก่อนต้องถือว่าขยันจริงๆ
แล้วการสื่อสารมือถือช่วงนั้นก็ยังไม่มีด้วยใช่ไหม
ไม่มีหัวหน้าจะโทรหัวหน้าพี่เนี่ยคุณตาละไม้ปลูกฝังในตัวพี่เลยโทรหาพี่ทุกเช้าโทรหาตัวแทนทุกเช้าวันที่พี่ขึ้นมาเป็นผู้บริหารพี่ก็หาตัวแทนทุกเช้ายี่สิบคนก็โทรหาทุกเช้าจริงๆนะไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว
ครับ อืม
เออ
ก็คือหัวหน้าเราทำอะไรเราก็ก๊อปปี้เลย
หัวหน้าเขาจะมาที่หน่วยที่หน่วยก็จะมีโทรศัพท์ให้สมัยก่อนใครเป็นผู้บริหารหน่วยก็จะมีโทรศัพท์
ครับ เป็นที่แบบเป็นหมุนหมุนกดกดกด
โทรศัพท์ของหน่วยเขาก็จะบรรมูลนี่งั้นแหละแต่ว่าเขาจะมีสิทธิ์ของเขาเลยเขาจะซื้อแล้วก็โทรหาตัวแทนทุกเช้า
ใช้เวลานานไหมครับพี่เจี๊ยบเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ส่วนตัวพี่เจี๊ยบ
สำหรับพี่อ่ะสามปีเต็มๆเลยสามปีเต็มๆเพราะที่นั่น
ด้วยเขาเขาจำกัดด้วยอายุงานระยะเวลา
อ่า ที่นั่นเนี่ย บริษัทแรกที่อยู่เนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามกันแล้วกันว่าเอ
ครับ
เอ ถ้าไม่มี
ครับ
A ก็ไม่มีพี่วันนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ
A มีกฎนะครับแล้วกฎค่อนข้างแข็งมากว่าคุณจะเก่งมาจากไหนเขาไม่สนใจหรอก
อืม
คุณต้องมีอายุงานสามปี ในสามปีต้องมีคอมมิชชั่นไม่ต่ำกว่าเก้าแสนปีละสามแสน
อืม อืม
นะถึงจะขึ้นหน่วยได้แล้วก็ก่อนขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็น P-Sup
ครับ
ต้องมีตัวแทนหกคน
ครับ
คนหนึ่งตัวแทนแต่ละคนต้องมีคอมมิชชั่นไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าหมื่นหก
อืม
นะบวกตัวเราเป็นคนเจ็ดคนถึงจะขึ้นหน่วยได้
อืม พอขึ้นมาเป็นตำแหน่งผู้จัดการ
ครับ
รูปแบบการทำงานเปลี่ยนไหมครับจากการเป็นตัวแทนนักขายแล้วมาบริหาร
ใหม่ๆก็แย่
ครับ
สับสนอยู่บ้างจะขายดีจะ
ครับ
recruit ดีจะขายดีจะ recruit ดีแล้วก็เราอาจจะเห่อตำแหน่ง
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
ในช่วงขึ้นบริการก็เปลี่ยนรถใหม่อะไรเงี้ยก็เห่อรถนะครับ
ครับ อืม
ปีแรกๆพี่ล้มเหลวนะ
ครับ
โควต้าโควต้าของเขาจริงๆก็คือ ห้าแสน บาทเนี่ย เอฟ ไอ ซี เอฟ
ครับ
ไอ ซี ห้าแสน บาท
ครับ
แต่พี่ทำ เอฟ ไอ พี สี่แสนเพิ่งจะได้ สองแสน กว่าบาท
อืมเกือบผ่านเกือบเกือบ
เป็นเป็น เอฟ ไอ ซี สองแสนกว่าบาท
ครับถือว่าลุ่มลุ่มดอนดอนเลย
ครึ่งหนึ่งไม่ไม่ไม่ผ่าน ไม่ผ่านปีสองก็เบี้ยประกันอีกแปดแสน
อืม
ก็เขาเขาหลักการของเขาเนี่ยเขาใช้ เอฟ ไอ ซี เป็นตัวกำหนดนะครับแต่ว่าเวลาแข่งขันเขาแข่งขันเป็นเบี้ย
ครับ
นะครับก็เบี้ยก็แปดแสนปีปีสามก็เบี้ยเก้าแสนเอาจริงๆสามปีไม่รวย
แล้วเริ่มจับต้นชนปลายได้ตอนไหนครับแบบ
พี่โชคดีโชคดีที่มีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาไปเขาไปจับตัวกันเพราะเขาเป็นคนเก่งอย่างที่พี่บอก
ครับ
เขาเรียกว่าเพื่อนกลุ่มเก้าเสือ
อืม
ในอดีต
ถ้าสมัยก่อนนี่คือดังมาก
อ่าใช่ดังมากดังมากในในบริษัทที่อยู่เดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยการเข้าไปรวมตัวกันที่ออสโลนอร์เวย์เนี่ยพี่จำแม่นเลยอ่าเป็นเป็นกลุ่มที่เป็นเพื่อนๆกันเขาติดคุณวุฒิ
ครับ
Summit Club
ครับ
เขาติด Summit Club ที่ออสโลนอร์เวย์รวมตัวกันตั้งว่าหกเสือกัน
อืม
แล้วเขาก็กลับมาประเทศไทยมีข้อตกลงข้อสัญญากันว่าเขาต้องประชุมกันเจอกันทุกเดือนใครไม่มาประชุมก็จะโดนปรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่พี่เห็นว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนเก่ง
ครับ
รวมตัวกันทุกเดือน
อืม
แลกเปลี่ยนแนวคิดความความคิดกันเราก็อยากได้ความคิดอยากได้อะไรดีๆพยายามเข้าไปสมัครสมัครเขาก็ไม่ให้เขาบอกว่าเราไม่เก่งพอเราไม่มีชื่อเสียงแต่จนในที่สุดเราก็พิสูจน์ตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ว่าเราก็พอใช้ได้
อืม
เขาก็เลยกลายเป็นเสือตัวที่เจ็ดพอเขารับคนที่เจ็ดมาเขาก็รับแปดเก้าทันที
อืม
นะครับก็กลายเป็นเก้าเสือ
อืมแล้วอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มที่จะบริหารอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับก็ตอนที่เราล้มเหลวนะเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วแล้วกลุ่มเขาเก่งกันทุกคนเป็น of the Year มันตั้งแต่เป็นตัวแทน
ครับ
ขึ้นหน่วยแต่ละคนก็เป็น of the Year ด้วยนะ
ครับ
แต่เราไปอยู่ในกลุ่ม of the Year เนี่ยเราไม่เก่งไม่ได้ใช่ไหม
อืม
ก็โชคดีที่ได้เพื่อนในกลุ่มชื่อท่านดรวีรพงษ์นพพันธ์เนี่ย
ครับ อืม
สอนวิธีการวางเขาเรียกว่า business plan
ครับ
ซึ่งมันทำให้เราเห็นภาพเลยเวลาการวาง business plan ที่ดีเนี่ยมันจะเห็นภาพความสำเร็จล่วงหน้าก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง
อืม
และมันจะทำให้เราเกิดความเชื่อว่าเราทำได้
ครับ
พอเราเกิดความเชื่อว่าเราทำได้ นะครับว่าก็เกิดความมั่นใจในการทำงานมีความมั่นใจในการ
อืม
recruit เราก็ทำตามแผนได้พอทำตามแผนได้มันก็ประสบความสำเร็จ
ครับ อ๋อ ครับ
จากปีแรกจำได้เมื่อกี้ได้สี่แสน
อ่า
แปดแสนเบี้ยนะครับ
ครับ
ปีสามเก้าแสน
ครับ
ปีที่สี่ของการที่เราได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ยแล้วได้คำแนะนำจากเพื่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้ปีนั้นนะเราจบที่เบี้ยเก้าล้านแปด
กระโดดเลยโหกี่เท่าเกือบสิบเท่า
กระโดดเลย อ่า ใช่ครับใช่ครับพอเราหลังจากที่เราพบหนทางแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ในหน่วยเราเบี้ยก็ไม่เคยต่ำจากเจ็ดล้านแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็นอย่างนี้มาเพราะเราเราเริ่มบริหารเป็นเราเริ่มสร้างคนเป็น motivate คนเป็น
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดวางแผนกลยุทธ์เป็น
อืม business plan ก็เหมือนเป็นการวางเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแบบนี้
ใช่ครับใช่
ซึ่งพี่พอพี่เจี๊ยบทำได้
อืม
พี่เจี๊ยบก็เริ่มบอกต่อในทีมงาน
ใช่
อ่าเคยฟังพี่เจี๊ยบเห็นว่ามีการนัดตัวแทนแต่เช้าเลยนะ
อ่า
เช้านี้กี่โมงครับพี่
โทรหาตัวแทนทุกคนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตีห้าครึ่งอาบน้ำเสร็จหกโมงพี่เริ่มโทรแล้ว
ครับ ครับ
ทุกคนจะถูกโทรรับไม่รับพี่ไม่สนใจหน้าที่โทรหน้าที่เราหน้าที่รำคาญหน้าที่เขา
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็ประชุมทุกจันทร์พุธศุกร์ แล้วไม่ประชุมที่หน่วยนะปกติเนี่ยหัวหน้าหน่วยของบริษัทเดิมที่เราอยู่เนี่ย
ครับ
ใครที่เป็นหัวหน้าจะมีห้องส่วนตัวทุกคน
อ่า
แต่ห้องจะไม่ไม่ใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมไม่มีหน้าต่างนี่บางห้องก็มีหน้าต่างบางห้องมีมันจะอึดอัดเพราะคนมันเป็นจำนวนเป็นสิบ
อืม อืม
ก็เลยมีไอเดียว่าประชุมที่แมคโดนัลล์ตอนนั้น
อืม
แมคโดนัลล์สาขาสยามสมัยก่อน
ครับ
นะสาขาสยามเนี่ยนะครับ เราไปนั่งที่แมคโดนัลล์เนี่ยเขาเปิดแปดโมงกฎเกณฑ์ของหน่วยงานก็คือทุกจันทร์พุธศุกร์ต้องมาก่อนแปดโมงก่อนแม็กเปิด
ครับ อืม
ใครมาก่อนแม็กเปิดแปดโมงเนี่ย พี่ก็จะเลี้ยงกาแฟฟรีอ่าสมัยก่อนกาแฟยี่สิบบาท
อ่าเป็นเจ้ามือ ครับ
เลี้ยงได้ทุกคนละยี่สิบบาทเราเลี้ยงได้ทุกคนใช่ไหม
ครับ
และใครมาหลัง โดนปรับยี่สิบกาแฟซื้อกินเอง
อ่า
และในวันจันทร์พุธศุกร์เนี่ยนะครับถ้าใครขายได้ เพราะเรานัดกันทุกจันทร์พุธศุกร์ใครขายได้ก็เอาแอปมาส่งที่อะไรที่แม็กเลย
ครับ อืม
คุณไปเลือกกินฟรีหนึ่งอิ่มที่แม็ก
อืม อืมอืม
จะเลือกกินอันไหนก็ได้หนึ่งถ้าเรามีความรู้จริงในสิ่งที่เราเองทำก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นครูใครไม่ได้
ครับ ครับ
ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครอายุมากกว่า
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้การจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องไปด้วยสี่ประการ
ครับ